สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast EP ที่ 95 วันนี้ Day 157 นี่คือ 3 สัญญาณที่บอกว่าคุณติดหนังโป๊หนักมาก และมันกำลังทำลายสมองคุณอยู่ครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast นะครับวันนี้ Day 157 นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับเป็นยังไงกันบ้างเนาะก่อนอื่นเลยนะผมเห็นว่ามีเพื่อนๆหลายคนเนาะเพิ่งแบบอาจจะโอเคอาจจะไม่ได้แบบว่าเพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็เริ่มตั้งใจที่อยากจะเลิกติดหนังโป๊เนาะเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็เห็นว่ามีบางคนเนาะที่ รู้สึกแย่กับตัวเองที่ ตัวเองเนี่ยเผลอไปใช้หนังโป๊นะอะไรเงี้ยคือผมบอกตามตรงนะว่า ผมเข้าใจความรู้สึกเลยเนาะที่แบบเราตั้งใจแล้วว่าเราจะเลิกติดหนังโป๊แล้วเราก็กลับไปใช้หนังโป๊อีก ความรู้สึกมันแย่มากนะครับซึ่งผมก็จะไม่ได้มาบอกนะว่าคุณต้องรู้สึกดีขึ้น โอเคแหละในทางที่ดีที่สุดคือคุณควรจะรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นแต่ถ้ามันรู้สึกแย่ก็ไม่เป็นไรโอเคไหมมันเป็นหนึ่งในจุดที่คุณต้องผ่านไปให้ได้ความรู้สึกแย่ตรงเนี้ย อันนี้ผมสปอยไว้ล่วงหน้าเลยนะก็คือพอคุณเลิกติดหนังโป๊ แล้ววันถัดมาคุณอยากดูหนังโป๊มากๆแล้วคุณกลับไปใช้มัน คุณจะรู้สึกแย่กับตัวเองมากๆพอรู้สึกแย่กับตัวเองมากๆคุณจะหาทางระบายความเครียดที่เกิดจากความรู้สึกไม่ดีซึ่งวิธีระบายความเครียดที่ง่ายที่สุดก็คือการดูหนังโป๊แล้วมันก็จะวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะนี่ผมทำนายล่วงหน้าเลยนะว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้น นะครับซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นก็ไม่เป็นไร เนาะก็แค่ปรับตัวปรับใจนะครับวิธีการหนึ่งในวิธีการที่ดีที่สุดเนาะคือการเขียนเนาะการเขียนก็คือหาสมุดสักหนึ่งเล่มแล้วก็มาจดบันทึก เรื่องราวของตัวเองในการเลิกติดหนังโป๊ว่าแต่ละวันรับมือยังไงรับมือสำเร็จรับมือไม่สำเร็จ ทำไมถึงสำเร็จทำไมถึงไม่สำเร็จเนาะ สมมุติว่าวันไหนที่คุณ เครียดหรือว่าลงแดงอ่ะใช้คำว่าลงแดงเลยกันลงแดงจนเผลอไปดูหนังโป๊แล้ววันถัดมาต้องนับหนึ่งใหม่อ่ะ แทนที่จะเก็บความเครียดไปก่นด่าตัวเองอ่ะ เอาสิ่งที่คุณคิดความรู้สึกทั้งหมดอ่ะเขียนลงไปในกระดาษให้หมดเขียนลงไปในสมุดให้หมดพอคุณเขียนความคิดความรู้สึกทั้งหมดลงไปในกระดาษแล้วอ่ะมันจะเบาเว้ย แล้วสมมุติว่าวันถัดมาคุณคิดอีกคิดได้อีกเขียนอีก แล้วมันจะเบาแล้วมันจะช่วยให้คุณเลิกติดหนังโป๊ได้ง่ายขึ้นมากๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือ road map เนาะในการที่แบบว่าหนึ่งก็คือคุณจะวนลูปลงนรกนะวิธีแก้คือคุณต้องหาวิธีระบายความเครียดให้ได้และก็เร็วที่สุดเนาะตอนที่ผมทำนะผมใช้วิธีการหนึ่งก็คือไปออกกำลังกายยกเวทว่ายน้ำนะครับ2ก็คือผมรับงานลูกค้าเยอะมากแล้วก็เร่งทำงาน3ก็คือผมเล่นเกมนะครับ4ก็คือผมอ่านหนังสือ5ก็คือผมจดบันทึกเนาะผมใช้5อย่างนี้เนาะก็แล้วแต่คนแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันแต่วิธีการจดบันทึกเนี่ย work มากนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำจริงๆเนาะกลับมาที่เรื่องหลักที่จะพูดคุยกันวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผม ไปเจอ topic หนึ่งมาน่าสนใจมากเนาะเขาบอกว่านี่เป็น3สัญญาณที่บอกว่าหนังโป๊เนี่ย มันเริ่มทำลายสมองคุณแล้วนะครับ คือผมไปเจอ หัวข้อนี้มาจาก channel ใน TikTok นะที่ชื่อว่า Quit by Healing เนาะไปสามารถไปติดตามได้เนาะ Quit by Healing Quit by Healing เลยเขียนติดกันเลยนะครับ ไปติดตามได้เป็นคอนเทนต์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับการเลิกติดหนังโป๊ที่โคตรดี นะครับติดตามได้ติดตามได้นะครับ3สัญญาณคืออะไรมีอะไรบ้างมาดูกันนะผมบอกเลยว่าผมอะ เป็นทุกข้อ <laughs> คือที่ผมเอาเวลาผมไปเจอเนื้อหาอะไรที่น่าสนใจอะ แล้วผมรู้สึกว่าอยากจะเอามาเล่าอะไม่ใช่ว่าเฮ้ยคนอื่นพูดดีแล้วเอามาเล่าไม่ใช่นะผมสาบานเลยไม่ใช่อย่างนั้น เวลาผมเอาเนื้อหาที่ดูน่าสนใจเอามาแชร์ไม่ว่าจะเป็นจากบทความภาษาอังกฤษจากช่อง YouTube หรือว่า Facebook หรืออะไรก็ตามเนาะที่ผมไปเจอมาของต่างประเทศอ่ะ มันเป็นเพราะว่าผมเคยอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นแล้วผมก็เข้าใจเลยว่าที่เขาพูดอ่ะแม่งจริงที่เขาเขียนแม่งจริงผมเลยเอามาแชร์ต่อเนาะเพราะฉะนั้นไอ้3อย่างเนี้ย ผมแม่งเป็นหนักมากนะครับ แล้วเขาบอกว่า3สัญญาณเนี้ยบอกเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณควรจะเลิกติดหนังโป๊ได้แล้วนะครับ อย่างแรกเนาะเขาบอกว่าเวลาที่คุณออกไปข้างนอกเนาะแล้วเจอผู้หญิงที่คุณชอบอ่ะก็คืออาจจะเป็นผู้หญิงที่สวยน่ารักแล้วคุณก็ชอบแล้วคุณก็เป็นพูดได้ง่ายคือเป็นผู้หญิงที่ดึงดูดคุณน่ะซึ่ง1วันอาจจะเจอมากกว่า1คนก็ได้เข้าใจปะ ไม่ได้แปลว่าคนที่ชอบคนที่จีบอยู่ไม่ใช่นะโอเคปะสมมติเดินเดินอยู่แล้วเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่คุณชอบอะไรเงี้ย เขาบอกว่าการเจอผู้หญิงที่เราจะชอบเป็นเรื่องปกติเนาะแต่ถ้าเกิดว่าคุณติดหนังโป๊เนี่ยแบบหนักๆนะคุณจะเผลอจินตนาการถึงผู้หญิงคนนั้นในเชิง18บวกโดยที่ไม่รู้ตัว พอคุณเห็นผู้หญิงที่คุณชอบปุ๊บ อยู่ๆคุณจะไปจินตนาการถึงเขาในทาง18บวกโดยที่ไม่รู้ตัวที่สำคัญคือ หยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้แล้วคุณก็จะคิดเขาเรียกอะไรคิด ถลำลึกอะ ไปในเชิงแฟนตาซีเหมือนกับหนังโป๊ที่คุณเคยดู เข้าใจที่ผมพูดใช่ปะ ผมพูดตรงๆว่าผมเคยเป็นแล้วผมเป็นหนักมากเป็นหนักมากถึงขั้นที่ว่า ผู้หญิง เกือบทุกคน ที่ผ่านตาผมอะ แล้วผมรู้สึกว่าเธอหน้าตาน่ารักอะ อยู่ๆมันจะมีความคิดในเชิง18บวกเข้ามาในหัวโดยที่ผมไม่รู้ตัวเลย อันนี้ผมกล้าพูดว่าผมเคยเป็นและผมเป็นหนักมาก ผมเคยตอนนั้นน่าจะประมาณปี2ปีที่แล้วผมจำไม่ได้แล้วผมชอบน้องคนหนึ่งผมไปชอบน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่เจอกันที่ร้านกาแฟถามว่าทำไมถึงรู้ว่าเขาเป็นน้องอ๋อเขาใส่ชุดนักศึกษานะครับ ผมไปเจอน้องเขาเนาะ แล้วผมอะแล้วน้องเขาคือพวกเราอะ คือผมไปนั่งร้านกาแฟเป็นประจำเนาะแล้วน้องคนนี้ก็ไปนั่งร้านนั้นอะเป็นประจำแล้วผมอะ ก็คือคิดถึงเรื่องพวกนั้นอะ แล้วก็เผลอไปมองเขาอะ คุณเข้าใจไหมว่าการที่เราคิดเรื่อง18บวกอยู่ในหัว แล้วไปมองฝ่ายตรงข้ามอะ เป็นไปไม่ได้เลยนะที่คุณจะซ่อน สายตาหื่นกามได้อะเป็นไปไม่ได้เลย แล้วหลังจากนั้น ไม่นานนะน้องผู้หญิงคนนั้นก็ไม่มาร้านนั้นอีกเลย แล้วคือผมอะชอบแบบคือคุณเข้าใจปะผู้ชายเราผมเชื่อว่าผู้ชายเราจะเข้าใจนะถ้าเกิดผมพูดประโยคนี้ก็คือ เวลาเราเดินทั่วๆไปเราจะเจอผู้หญิง2แบบคือ1ก็คือแบบที่ ชอบน่ารักธรรมดาสวยชอบน่ารักอะไรเงี้ยกับแบบที่2คือแบบที่แบบ เฮ้ย มันใช่สำหรับเรามากเลยแล้วเราก็อยากทำความรู้จักกับผู้หญิงคนนั้นมากเลย ถ้าเกิดว่าใครที่เอาชนะความกลัวได้ก็จะเข้าไปจีบเข้าไปคุยเข้าไปขอไลน์ขอเบอร์ถ้าคนที่เอาชนะไม่ได้ก็จะโอเคเสียดายมากเลยที่ไม่ได้ทำความรู้จัก ผมอะน้องผู้หญิงคนนั้นอะเป็นสไตล์นั้น ก็คือผมชอบน้องเขามาก ผมรู้สึกว่าผมอยากรู้จักน้องเขามากเลยอะแล้วผมอยากจะหาโอกาสเข้าไปคุยอะแต่ผมรู้เลยว่า ผมไม่กล้าเข้าอะเพราะว่าผมอะคิดไม่ดีกับเขาเพราะว่าผมพยายามเลิกคิดแล้วแม่งเลิกไม่ได้ยิ่งพยายามเลิกแม่งยิ่งคิด โอเคปะคือบอกตรงๆคือมันไม่ได้คิดตลอดเวลาโอเคปะมันจะมาเอง เนาะถ้าเกิดว่าคุณเริ่มเป็นแบบเนี้ยขอให้รู้ไว้เลยว่ามีโอกาสละไม่ใช่มีโอกาสไม่คุณแม่งติดละ ติดหนังโป๊หนักมากเนาะแล้วคือผมอะเป็นอย่างนั้นเลยช่วงนั้นอะช่วงที่ผมเป็นแบบที่บอกเนี่ยผมดูหนังโป๊วันละประมาณ2รอบเนี่ยคืออย่างต่ำ เนาะ รอบแรกก็คือ ไปร้านกาแฟใช่ไหมก็คือ ดูในห้องน้ำร้านกาแฟพูดตรงๆรอบ2ก็คือ กลับห้องตอนก่อนนอนอะไรแบบเนี้ยซึ่งไม่โอเค ไม่โอเคมากๆนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่2คุณ เขาเรียกว่ายังไง ถ้าเกิดว่า คุณไม่สามารถทำอะไรสำเร็จได้เลยในวันนั้นๆถ้าวันนั้นๆคุณไม่ได้ดูหนังโป๊ คุณไม่สามารถโฟกัสงานได้คุณไม่สามารถโฟกัสการเรียนหรือคุณไม่สามารถโฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้คุณมีสมาธิน้อยลงคุณกระวนกระวายมากขึ้นถ้าวันนั้นๆยังไม่ได้ดูหนังโป๊ หรืออย่างน้อยที่สุด ให้ได้ดูรูปนูดก็ยังดีให้ได้ดูรูปเซ็กซี่ก็ยังดีคือถ้าไม่ได้มีอะไร ในเชิง18บวกหรือในเชิงนั้น เข้ามาในสายตาเลยอ่ะ มันจะทำอะไรไม่ได้เลยเนาะซึ่งผมก็เป็นเนาะอันนี้ยกเคสเมื่อกี้เลยที่ผมบอกว่าผมก็คือดูหนังโป๊ในร้านกาแฟเลยใช่ไหมไม่ใช่ในร้านกาแฟ ในห้องน้ำร้านกาแฟ เพราะบางทีมันจะมีบางช็อตก็คือ รูทีนชีวิตผมช่วงนั้นเป็นอย่างนี้ก็คือตอนเช้าเนาะประมาณ 9:30 10:00 นไปร้านกาแฟ ประมาณเนี่ยบ่ายโมงอะไรเงี้ยผมก็จะกินข้าว เนาะแล้วทีเนี้ยมันควรจะมานั่งทำงานต่อเนาะช่วงประมาณบ่ายโมงครึ่งแต่ถ้าผมไม่ได้ดูหนังโป๊อะ มันงานไม่เดินอะพูดตรงๆเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นหนังโป๊ไม่ควรเป็นปัจจัยที่5ในชีวิต นะครับแล้วก็ข้อที่3ครับข้อสุดท้าย ก็คือ คุณ เริ่มรู้สึกว่าหนังโป๊ที่คุณดูอ่ะมันแหวะขึ้นทุกวัน มันแปลกขึ้นทุกวันแปลกจนคุณเริ่มรู้สึกว่า ถ้าเป็นคุณปกติอ่ะคุณคงจะไม่ดู อะไรทำนองนี้ เข้าใจที่ผมพูดไหม คืออย่างนี้ คือผมจะแนะนำยังไงดีคือไม่ใช่แนะนำผมจะพูดยังไงดีเอางี้ คือผมอะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมถลำลึกในเรื่องหนังโป๊อะหนักมากเลยเนาะแล้วผมบอกตรงว่าผมอะไม่ใช่คนที่ชอบดูสมัยนั้นนะ อันนี้คือมาเปิดอกคุยกันแล้วโอเคปะ ผมไม่ใช่คนที่ชอบดูสไตล์ แปลกอะ สไตล์แปลกเช่นอะไร คือแปลกอะคือแปลกสำหรับผมโอเคปะสำหรับคนอื่นมันอาจจะปกติก็ได้แต่สำหรับผมคือแปลกแปลกเช่น ประตูหลัง หรืออะไรที่มันดูสกปรกสกปรก หรือ แบบว่าพวกแบบลักหลับลักหลับแบบลักหลับของจริงอ่ะพูดตรงๆเลย หรืออะไรที่มันดูแปลกๆอ่ะข่มขืนอย่างเงี้ยต่อให้เรารู้ว่านั่นอ่ะจะเป็นหนังที่เขาเซตฉากมาแล้ว ข่มขืน คือผมว่าคุณเข้าใจอะว่า ข่มขืนแบบที่เป็นหนังแบบที่มันดูแล้วโอเคยังพอจะไม่แปลกกับสไตล์ข่มขืนที่มันดู เป็นข่มขืนที่แปลกอะ มันเป็นยังไงผมว่าหลายคนน่าจะเข้าใจคือถ้าเกิดคุณเริ่มค้นพบว่า หนังโป๊ที่คุณดูมันเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆคือผมมาแปลกถึงขั้น หนักสุดอะที่ผมรู้สึกว่าไอ้เชี่ยไม่ได้แล้วกูต้องเลิกติดหนังโป๊แล้วอะ คือผมรู้ตัวอีกทีคือผมเข้าไปอยู่ในกลุ่ม dark web แล้ว คือผมไม่ได้เข้า dark web แต่ผมเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่เขาเอาคลิป dark web มาปล่อย ซึ่งบางครั้งมันก็เป็น snuff film ผมถึงจุดหนึ่งที่ผมเห็น snuff film แล้วผมแบบเชี่ยกูมาทำอะไรในกลุ่มนี้วะเนี่ย ตอนนั้นแหละที่ผมเริ่มถามตัวเองแล้วผมก็ไม่ไหวแล้วอะผมไม่ไหวกับคลิปพวกนี้แล้วแล้วก็โอเคพอกันทีอะไรแบบเนี้ย เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือต้องบอกงี้ว่ามัน จะบอกว่าไม่แปลกก็ไม่เชิงเนาะ ต้องบอกว่ามันไม่แปลกถ้าเกิดว่า คุณอยากจะหาประสบการณ์ใหม่ๆในเรื่องเพศเนาะซึ่งสมมุติว่าคุณมีแฟนอะอย่างผมก็เคยสมมุติว่าผม กับแฟนอย่างเงี้ยเรา ไม่เคย ตอนสมัยแฟนเก่าเนาะแฟนเก่าเราไม่เคยมีอะไรกันที่อื่นเลยนอกจากบนเตียงแล้วอยู่ๆเราอยากจะแบบว่าลองห้องน้ำบ้างอะไรเงี้ยมันอันนี้เป็นปกติโอเคปะแต่การที่ รสนิยมคุณเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆในการเสพหนังโป๊อะ ทั้งที่ถ้าเกิดคุณถามตัวเองแบบจริงจังอะแบบ honestly แบบซื่อสัตย์อะว่า ถ้าเป็นคุณปกติอะคุณจะดูหนังโป๊สไตล์นี้ป่าวะ จะดูหนังโป๊สไตล์ข่มขืนที่มันสมจริงจนแยกไม่ออกว่านี่ข่มขืนจริงหรือเปล่า ไหม หรือถ้าเป็นคุณปกติคุณจะยืนดู ผู้ชายสักคนหนึ่ง พูดง่ายๆเลยก็คือรองเอาปากรองฉี่ผู้หญิงไหมอะไรแบบเนี้ยคือ อะไรแบบเนี้ยเข้าใจที่ผมพูดใช่ไหมลองถามตัวเองจริงๆว่าถ้าเป็นกูอ่ะแบบปกติอ่ะ กูจะดูอะไรแบบนั้นไหมวะ แต่คุณเชื่อไหม ในจังหวะที่คุณติดหนังโป๊มากๆแล้วคุณหาหนังโป๊อ่ะ เรื่องที่มันต้องแฟนตาซีขึ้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 น อยู่ๆคุณจะไปสู่โลกแบบนั้นน่ะโดยที่คุณจะไม่รู้ตัวเลยเว้ย แล้วมันหนักมากอะมันทำลายสมองคุณมากๆแล้วคุณจะเบลอมากอะ ช่วงที่ผมรู้สึกว่าผมเบลอคือสมองสายตาผมปวดหลังผมเบลอผมไม่มีสติอะก็คือช่วงนี้แหละช่วงที่ผมถลำลึกแบบนี้ เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคุณไม่ต้องมีครบ3ข้อก็ได้ แค่มี1ใน3อ่ะ ก็ควรจะเลิกติดหนังโป๊ได้แล้วเพราะนั่นคือสัญญาณที่บ่งบอกแล้วว่าหนังโป๊มันเปลี่ยนสมองคุณไปแล้ว มันไม่ได้แค่กำลังเปลี่ยนแต่มันเปลี่ยนไปแล้วและสมองคุณเพี้ยนไปแล้ว โอเคปะโอเคแหละคุณยังใช้ชีวิตอยู่ ในชีวิตประจำวันได้ปกติแต่ขอให้รู้ไว้ว่าสมองคุณเพี้ยนไปแล้วอย่างน้อย ก็เรื่องหนึ่ง ด้านหนึ่งในชีวิตอ่ะมันเริ่มเพี้ยนไปแล้วแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะไม่เพี้ยน ลามไปด้านอื่นๆเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดมีแค่1ใน3หรือ2ใน3ข้อนี้ ผมอยากให้คุณเลิกติดหนังโป๊จริงๆหรืออย่างน้อยที่สุดก็ดีท็อกมันก็ยังดีนะ สักแบบ จะปกติดูทุกวัน ก็เปลี่ยนเป็นดูวันเว้นวันแล้วค่อยๆเพิ่มเป็นวันเว้น2วัน หรืออาทิตย์ละครั้งอ่ะอาทิตย์ละครั้งก็ จริงๆก็อยากให้เลิกเลยถ้าเกิดว่าเป็นหนักขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดว่าโอเคเลิกยากก็ดีท็อกมันสักอาทิตย์ละครั้ง เดือนละ2ครั้งหรือเดือนละครั้ง อะไรแบบเนี้ยเนาะคือพยายามหน่อย นะครับอันนี้เป็นห่วงจริงเพราะว่าตอนที่ผมอยู่ในโหมดนั้นอ่ะผมก็ นึกย้อนกลับไปอ่ะผมขยะแขยงนะ ผมไม่รู้สึกดีเลยอ่ะกับผมในเวอร์ชันนั้นไม่ใช่แค่ข้อ3นะทั้ง3ข้อเลยมันแย่มากนะครับเพราะฉะนั้นก็ เอามาแชร์กันประมาณนี้เนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับสำหรับใครเนาะที่รู้สึกว่าตัวเองติดหนังโป๊ ไม่ว่าคุณจะมาถึงขั้น3ข้อนี้ไหมนะครับแต่แค่คุณรู้สึกว่าหนังโป๊มันเริ่มส่งผลเสียต่อชีวิตคุณ แล้วคุณอยากจะเลิกติดหนังโป๊อยากจะดีท็อกซ์หนังโป๊สัก3วัน7วัน15วัน1เดือนหรือ45วัน ติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยแล้วเรามาลุยเลิกติดหนังโป๊ไปพร้อมกันครับสุดท้ายนะครับผมขออนุญาตสอบถามหน่อยถ้าผมจะทำรายการเพิ่มในช่องนี้นะครับเป็นรายการที่พูดคุยกันเกี่ยวกับ 1 การพัฒนาตัวเอง 2 การทำธุรกิจเนาะแชร์ในมุมของผมแชร์ในเท่าที่ผมจะมีความรู้อ่ะคุณอยากฟังกันไหมถ้าคุณอยากฟังก็พิมพ์คอมเมนต์บอกหน่อยว่าอยากหรืออยากฟังเรื่องอะไรก็พูดคุยกันหน่อยนะครับผมจะได้รู้ว่าคุณอยาก เขาเรียกอะไรคุณอยากพูดคุยกับผมในมุมอื่นๆของชีวิตไหมนอกจากแค่เรื่องหนังโป๊นะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ